เปิดแรกมาล้างกระดานไปก่อนครับผมคนดู เปิด2มาอีก 3,000 เปิดมาอีกครับคนดูโอ้โหโคตรคุ้มอ่ะท่านผู้ชมดูดิ มาสิครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะวันนี้ก็อยู่เกมของค่าย AB นั่นเองนะฮะนะ เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะสามารถซื้อเกมได้ด้วยนะครับผมซื้อ500มาคนดูจะเป็นยังไงนะซื้อเบ็ด100ไปเลยก็กัน เบ็ด100 5,000ครับคนดู จัดเลยครับ เปิดมาซื้อเลยครับท่านผู้ชมนะฮะอย่ารอช้านะครับผม จัดปุ๋ย โอ้โหซื้อไป 5,000 นะ มาแล้วครับ100 บาท มาอีกแล้วครับ80 บาท มาอีกแล้วครับ810 บาทมาอีกแล้วครับ160โอ้โหบิ๊กวินไปนะครับผมท่านผู้ชม คุ้มหรือเปล่า ซื้อไป 5,000 1,050 บาทครับผม เหลือ4ฟรี10 มา3ตัว ตัวให้ โอเครู้เรื่องซื้อไป 5,000 จ่ายมา 1,560 ไปกันต่อครับผม ไปครับคนดู อุ้ยยังไงครับได้ลุ้นฟรีเกมหรือเปล่า ลงหรือเปล่า scatter โอ้โหไม่ลงนะฮะคนดูเสียดายอยู่เหมือนกันนะฮะ อุ้ยหลังกระดาน200 บาทครับผม อันนี้คืออะไรโบนัสเหรอ มาครับเรื่อยๆชิวๆนะฮะเหลือ 5,000 แล้วนะครับผมล่าสุด มาดิครับผมคนดู720 บาท โอ้โห ไปครับผมมาดู เพิ่มเบรกกันหน่อย ยาวๆกันไปเนี่ยผมเฮ้ยยังไง scatter ท่านผู้ชมถ้าเข้านี่เฮเลยนะอุ้ย มีลุ้นนะนี่มีสิทธินะ ลงไม่ลงแค่นั้นแหละ เฮิบ เอิบไม่ลงว่ะท่านผู้ชม ลงยากแฮะ เดี๋ยวเราลองซื้อดูแล้วกัน 7,000 มีอยู่ 5,000 เอาอะไรไหวอ่ะท่านผู้ชม ไปครับลอง 5,000 ดูนะฮะหมดหน้าตัก ถ้าไม่ได้รอบนี้ก็น่าจะอยู่ที่207ที่อยู่700รอบเดียว เหลือ700ใส่ยับยับเลย ขาดตัว K แถวแถว2นะ มาอีกครับผม มาอีกครับผมมาดูอุ้ยสวยเพื่อนสวย 1,200 ว้าวเย็ดเคโอ้โห400ไหลยาวอุ้ย แล้วมันไหลด้วยดิครับท่านผู้ชมอุ้ย 4,800 คนดู ช่า คอมโบนี้มาว่ะ เฮ้ย เอาดี โคตรสุด อยากมีคอมโบแบบเมื่อกี้ โอ้โห เฮ้ย สุดท้ายและท้ายสุดท่านผู้ชม โอ้โหได้รอบเดียวพอแต่ก็ประทับใจอยู่นะคนดู 9,000 ซื้อเท่าไหร่ 8,000 ซื้อไปเลยครับผมมาดูอีกหนึ่งรอบนะฮะ วัดสูตรวัดสูตรท่านผู้ชมวัดสูตร เปิดแรกมาล้างกระดานไปก่อนครับผมคนดู เปิด2มาอีก 3,000 เปิดมาอีกครับคนดูโอ้โหโคตรคุ้มอ่ะท่านผู้ชมดูดิ มาสิครับ ถ้าเปลี่ยนเป็น Y นะ จะดีมากเลยนะครับผมท่านผู้ชม10มาอีกครับ มีช็อตสวยๆไหม มีสิครับ มีสิครับ โอ้โหวายไปอยู่ไกลเกิน โอ้ย เอาดี มันก็ได้อยู่นะแต่คือแบบว่ามันแจกไม่สุดอ่ะ โอ้โหคนดู เอามา จัดกันไปนะครับผม ลุย มา เปิดแรกสวยๆเปิดสองไม่เข้า มาแต่เปิดเดียว มาแต่เปิดเดียว โอ้โห มาอีกแล้วครับผม 1,008 บาท เจแถวแรกก็ไม่มีโอ้โห ยากมากเลยที่จะได้กำไร มาปิดท้ายกันไปเท่าไหร่ปิดท้ายกันไปเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม ได้มา 2,000 อย่างเกลือเลยฟรีเกมเราซื้อเองอะ ตังค์ไม่พอนะฮะคนดูปั่นเอาแล้วกันนะฮะ 3,000 เบ็ด500ไปเลยแล้วกัน นี่ไงผมบอกแล้วเบ็ด500ผมโอ้โหตัวเค ถ้ามาในล้างกระดานสวยๆคมๆ มีจิตวิทยา แล้วเป็นไงล่ะ โอ้โห แล้วเป็นไงล่ะคนดู มาไหมแค่นั้นแหละ850ไปกันต่อครับผม ชิวๆนี่ครับผมท่านผู้ชม แต่มันก็ไหลดีนะโอ้ตัวเคก็ไม่มี มาดีครับ ไปอีกเรื่อยๆครับผมท่านผู้ชมดู มีให้เห็นครับ ก็โอเคละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็นะฮะ ไม่ได้กำไรนะครับผมก็พอเลยแล้วกันนะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะคนดูสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปแล้วกันนะครับผมคนดูบ๊ายบาย